บ้าทวงลูก กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งอยู่ในเมืองใหญ่ เมียของเขาชื่อว่านางสำลี เป็นคนงาม แต่จิตใจแอบกลัวตลอดเวลา กลัวว่าสามีจะไม่รัก กลัวว่าจะโดนทิ้ง เพราะเศรษฐีนั้นอยากมีลูกไว้สืบสกุล อยู่มาวันหนึ่งนางสำลีก็ท้อง แล้วถึงเวลาก็เจ็บท้องคลอด บ่าวไพร่ช่วยกันเต็มที่ หมอตำแยมากันพร้อมหน้า แต่พอคลอดลูกออกมา ลูกกลับไม่หายใจ นางสำลีร้องไห้แทบขาดใจ ใจหนึ่งก็เสียใจ แต่ใจลึกๆก็กลัวสามีจะโกรธ แล้วทิ้งตนไปมีเมียใหม่ จึงไปกระซิบกับบ่าวคนสนิท ที่ชื่อว่านางเพียง ให้ช่วยไปหาเด็กทารกที่เพิ่งคลอดมาใหม่ เอามาสวมแทนลูกของตน นางเพียงตกใจแต่เพราะรักและจงรักภักดีต่อนางสำลี จึงออกตระเวนไปตามหมู่บ้าน ไม่นานก็ถึงบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านหลังเก่าๆหลังเล็กๆ มีหญิงสาวคนหนึ่งเพิ่งคลอดลูกออกมาเช่นกัน หญิงคนนั้นชื่อนางแสง ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของนางเพียงนั่นเอง พี่น้องสองคนเคยรักกันนัก แต่เพราะชะตาชีวิตคนละทาง พี่จนน้องได้มาอยู่ในเรือนเศรษฐี นางเพียงเห็นหลานตัวน้อยตัวแดงน่ารัก อดสงสารไม่ได้ แต่ก็มีเสียงดังสำลีในหัวว่า ข้าฝากชีวิตไว้กับเอ็งแล้วกันเพียง เอ็งช่วยข้าเถิดนะ คืนนั้น นางเพียงแอบย่องเข้าบ้านพี่สาว เธอเห็นหลานน้อยอยู่ในเปล นอนหน้าแดงหลับสนิท หายใจเบาๆ ใจเธอสั่น มือสั่น แต่ก็นึกถึงหน้านางสำลี จึงเอื้อมมือไปอุ้มหลาน แต่ทันใดนั้น เสียงเบาๆดังมาจากมุมมืดของห้อง เพียง เอ็งกำลังทำอะไร นางแสงพี่สาวของเธอลืมตาขึ้นมาพอดี เพิ่งตื่นจากหลับหลังคลอด ดวงตาเบิกโพลง มือคว้าผ้าห่มแล้วกระเสือกกระสน จะลุกขึ้นมา แม้แต่เจ็บแผลคลอดลูกอยู่ เอ็งจะเอาลูกข้าไปไหน นางเพียงรีบอุ้มเด็กแน่น แล้วพยายามพูดเบาๆ พี่แสง ฟังข้าก่อนนะพี่ ข้าไม่ได้อยากทำแบบนี้ แต่ข้าจำเป็น คุณนายสำลี ลูกของนางไม่รอด ข้าต้องช่วยนาง แล้วเกี่ยวอะไรกับลูกข้า อย่าบอกนะว่า เอ็งจะขโมยลูกข้าไป เสียงของนางแสงดังลั่น น้ำตาเริ่มไหล ตัวสั่นด้วยความโกรธและตกใจ นางพยายามพุ่งเข้ามาแย่งลูกจากมือของนางเพียง ทั้งสองคนยื้อยุดกัน มือของนางเพียงกอดเด็กไว้แน่น อีกมือหนึ่งก็ดันตัวนางแสงให้ห่างออกไป นางแสงหมดแรง เธอก้มลงกับพื้น แต่ก็พยายามคลานเข้าไปหาลูก
ข้าขอเถอะนะเพียง ข้าขอลูกข้าคืน อย่าเอาลูกข้าไปเลยนะ
เสียงของนางแสงเบาจนแทบไม่ได้ยิน นางเพียงอุ้มเด็กแน่น กำลังจะก้าวออกจากบ้าน แต่นางแสงก็คลานเข้ามาคว้า ชายผ้าถุงเต็มแรงทั้งน้ำตา
เพียง เอ็งอย่าเอาลูกข้าไป ข้าเลี้ยงลูกข้าได้นะ
นางเพียงหันกลับมามอง ดวงตาแดงก่ำ น้ำตาไหลเหมือนกัน เสียงสั่นเหมือนคนจะขาดใจ
พี่แสง ข้าเข้าใจว่าพี่เองก็รักลูกปานชีวิต แต่ลูกอยู่กับพี่ก็มีแต่จะลำบาก กินแต่เกลือกับน้ำปลา อยู่บ้านโทรมๆอดมื้อกินมื้อ ถ้าไปอยู่บ้านเศรษฐี เขาจะได้กินดีอยู่ดี ได้เรียนหนังสือ ได้โตมามีความรู้ ชีวิตเขาจะดี พี่ปล่อยลูกของพี่ไปเถิดนะ
นางแสงส่ายหัวทั้งน้ำตา มือกำชายเสื้อแน่นกว่าเดิม
ไม่ ถึงข้าจะจน จะอดอยาก ข้าก็เลี้ยงได้ ข้าสอนลูกข้าได้นะ ข้าไม่ยอมให้ใครมาพรากเขาไป ต่อให้เป็นเศรษฐี เอาทองมากองตรงหน้า ข้าก็ไม่ยอม
เสียงของแสงดังกึกก้องไปทั่ว นางเพียงตัวสั่นใจแตกละเอียด น้ำตาไหลเงียบๆ นางรู้ดีว่าพี่สาวคนนี้ไม่มีอะไรเลย แต่มีหัวใจของแม่ที่มั่นคงที่สุดในโลก ยืนหยัดนิ่งอยู่นาน นางเพียงยืนนิ่งหน้าประตู มือกอดหลานแน่นไว้ในอก น้ำตาหยดลงที่แก้มของเด็กน้อยทีละหยด
เพียง เอ็งอย่าทำแบบนี้ ข้าขอลูกคืนเถอะนะ
เสียงนั้นเจ็บ เจ็บจนหัวใจคนฟังแทบสลาย แต่สุดท้าย นางเพียงก็สูดลมหายใจลึกๆ น้ำตาไหลไม่หยุด แล้วหมุนตัวเดินออกไปจากบ้าน ช้าๆ ช้าเหมือนฝืนใจทุกก้าว
ลูกแม่ อย่าเอาลูกข้าไป กลับมาหาแม่เถิดนะ กลับมาก่อนนางเพียง
นางเพียงไม่หันกลับมามอง แต่เธอได้ยินทุกถ้อยคำ ทุกเสียงร้องที่ตามหลังมา เธอเดินฝ่าความมืดออกจากหมู่บ้าน อ้อมไปทางป่าไผ่ เลี่ยงทางที่สามีของแสง ที่เขาไปส่งหมอตำแยจะกลับมาเจอ นางเดินจากไปปล่อยให้พี่สาวนอนร้องไห้ อยู่ในบ้านโทรมๆจนสุดท้ายนางแสงก็หมดแรง หมดน้ำตา มือยังค้างอยู่ตรงนั้น มองออกไปทางหน้าบ้าน เหมือนจะเฝ้ารอลูกกลับมา แต่เงานั้นไม่กลับมาอีกเลย ในเวลาต่อจากนั้นไม่นาน เสียงฝีเท้าของชายคนหนึ่ง กระหืดกระหอบมาตามทางเดิน เขาเพิ่งไปส่งหมอตำแยลับจากท้ายหมู่บ้าน ใจหนึ่งยังคิดถึงเมียกับลูกน้อยในเปลทุกก้าว แต่พอถึงหน้าบ้านเขาก็ต้องชะงัก
แสง
ชายหนุ่มวิ่งเข้ามาเขย่าตัวเมีย
แสงเอ็งเป็นอะไรไป แสงได้ยินพี่หรือเปล่า
เมียของเขานอนแน่นิ่งอยู่หน้าประตูบ้าน ผมเผ้ายุ่งเหยิง น้ำตาแห้งอยู่บนแก้ม หน้าเธอซีดมือเกร็ง สิงห์เริ่มใจคอไม่ค่อยดีนัก สักพักนางแสงก็ค่อยๆลืมตา ดวงตาแดงช้ำบวมตุย เธอมองหน้าเขาก่อนจะพูดเบาๆคำเดียวสั้นๆ
ลูก ลูก
เขาตกใจรีบหันไปในบ้าน ก้าวเข้าไปที่เปลไม้ไผ่ พบแต่เพียงความว่างเปล่า ไม่มีเด็กอยู่ในนั้น
แสงเกิดอะไรขึ้น ลูกล่ะ ลูกอยู่ไหน
หลังจากที่พ่อสิงห์หันไปมองเปลที่ว่างเปล่า หัวใจก็หล่นวูบ เหมือนถูกควักไปทั้งก้อน เขาวิ่งกลับมาหาเมีย กอดร่างแสงที่ยังนอนฟุบอยู่หน้าประตู มือสั่น ปากก็ถามเสียงสะอื้น
แสง ลูกล่ะ ลูกไปไหน
แต่สิ่งที่เขาได้กลับมา คือแววตาเหม่อลอยของเมียรัก นางแสงจ้องมองเขา เหมือนไม่รู้จักกัน เหมือนเขาเป็นคนแปลกหน้าคนหนึ่ง ที่ยืนร้องไห้อยู่ตรงหน้า เธอไม่ขยับ ไม่กอดตอบ ไม่เอ่ยคำใด เธอพูดคำเดียวว่า
ลูก ลูก
สิงห์จับมือเมียไว้แน่น พยายามเขย่าเบาๆ
แสง นี่พี่เอง พี่สิงห์ไง ลูกอยู่ไหน บอกพี่มาสิ พี่จะรีบไปตามหาลูก
แต่ไม่มีคำตอบอื่น มีเพียงเสียงของแม่ใจสลาย ที่เอ่ยคำเดิมซ้ำๆไปมา เหมือนคนหลง เหมือนคนบ้า เหมือนโลกทั้งใบเหลือแค่คำเดียวว่าลูก สามีน้ำตาไหล เขาทรุดตัวลงกับพื้นกอดเมียแน่น เขาไม่ได้ร้องไห้แค่เพราะเสียลูก แต่เขากำลังเสียเมียไปทั้งคน ทั้งที่ร่างก็ยังอยู่ตรงหน้า คืนนั้นทั้งบ้านมืดสนิท เหลือเพียงแสงตะเกียงสั่นไหว เสียงสะอื้นเบาๆ ของพ่อแม่ที่ไม่มีใครได้ยิน หลังคืนที่ลูกหายไป นางแสงก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ไม่หัวเราะ ไม่พูดจา จำใครก็ไม่ได้ เอาแต่พูดคำเดียวว่าลูก ซ้ำไปซ้ำมา ส่วนนายสิงห์ก็เหมือนคนหมดแรง ไม่รู้ว่าเขาจะสู้ยังไง ก็เอาครอบครัวกลับคืนมาไม่ได้อีกแล้ว รุ่งเช้าของวันใหม่ บ้านเศรษฐีเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และเสียงเจื้อยแจ้วของบ่าวไพร่ เพราะนางสำลีคุณหญิงของบ้าน ได้อุ้มเด็กทารกเพศชาย ไว้ในอ้อมอกสมใจ เด็กน้อยตัวแดงๆยังหลับอยู่ แต่นางสำลีก็ยิ้มปลื้มปริ่ม
เจ้าคือความหวังของข้า เจ้าคือทุกอย่างของข้าเลยนะ
นางกระซิบกับลูกเบาๆ แล้วหันไปบอกสามีผู้เป็นเศรษฐีว่า
ท่านพี่ ลูกของเราแข็งแรงนัก หน้าตาน่าเกลียดน่าชัง เชียวหน่าเจ้าคะ
เศรษฐียิ้มอย่างภาคภูมิใจ มองภรรยาและเด็กในอ้อมอก โดยไม่รู้อะไรเลย ว่าเลือดเนื้อเชื้อไขในอ้อมกอดนั้นมิใช่ของตน อีกมุมหนึ่ง นางเพียงยืนก้มหน้าอยู่ มือกำผ้าถุงหนักอึ้ง เต็มไปด้วยเงินทองที่นางสำลียัดใส่มือให้
เพียง ข้าให้เจ้า เงินพวกนี้เจ้าเอาไปไว้ใช้เถอะ อย่าได้เสียดายอะไรเลย เจ้าได้ช่วยชีวิตข้า ช่วยรักษาหน้าตาตระกูลนี้ไว้ เจ้าทำดีแล้ว
นางเพียงเงยหน้ามองนางสำลี สีหน้าเรียบเฉยแต่แววตานั้นหม่นเศร้า นางไม่ได้ตอบอะไร แค่พยักหน้าช้าๆ มือหนึ่งกำถุงเงิน เสียงร้องไห้ของพี่สาว ดังกึกก้องในหัว เสียงเด็กน้อยที่ร้องจากครั้งสุดท้าย ก่อนจะจากอกแม่ยังไม่หายไป แม้เงินในมือจะหนักอึ้ง แต่มันก็ไม่หนักเท่ากับเวรกรรมที่แบกอยู่ในใจ นางสำลีได้ลูกสมใจ เศรษฐีได้ทายาท แต่ใต้รอยยิ้มแห่งความสุขคือบาปลึก ที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง นางเพียงได้เงินถุงใหญ่ แต่เธอเสียทั้งพี่ เสียทั้งความดี เสียทั้งหลานรัก ที่ไม่มีวันเรียกเธอว่าน้าอีกเลย แม้จะได้ทอง ได้เงิน ได้รางวัลตอบแทน แต่หัวใจของนางเพียงกลับว่างเปล่า ยิ่งเวลาผ่านไป เสียงร้องไห้ของพี่สาวยิ่งดังกึกก้องในหัว คืนแล้วคืนเล่า หลับตาฝันเห็นเด็กน้อยที่ร้องไห้ ฝันเห็นมือของพี่สาวที่ยื้อยุดไว้ครั้งสุดท้าย สุดท้ายนางเพียงทนไม่ไหว จึงตัดสินใจย่องกลับไปที่บ้านในยามบ่ายที่เงียบสงบ เธอซ่อนตัวอยู่หลังต้นกล้วย มองเข้าไปในบ้านไม้หลังเก่าๆที่หน้าบ้าน เห็นพี่สาวนั่งอยู่เงียบๆ หัวฟูเสื้อผ้าขาด เธอกอดผ้าห่มผืนหนึ่งไว้แน่น เหมือนอุ้มลูกน้อย ทั้งที่ไม่มีอะไรอยู่ในอ้อมแขน นางเพียงยืนมองภาพตรงนั้น ใจแทบขาดแตกสลาย เธอพยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้มันไหลออกมาเป็นสาย แต่สุดท้ายก็กลั้นไม่ไหว
เธอเดินเข้าไปหาพี่สาวช้าๆ เอื้อมมือเข้าไปจับแขนพี่สาวอีกครั้ง แต่พี่สาวกลับเบี่ยงตัวหลบ สายตานั้นเหมือนไม่เห็น ไม่รับรู้ ไม่จำ แววตาที่เคยอบอุ่นเหมือนพี่สาวคนเดิม หายไปหมดแล้ว นางเพียงยืนนิ่ง กัดปากแน่น แล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่า พี่สาวของเธอได้เสียสติไปแล้ว หัวใจของเธอหล่นวูบ คำว่าลูกที่เอ่ยซ้ำไปซ้ำมา ไม่ใช่แค่ความคิดถึงอีกต่อไป แต่มันคือคำที่วนอยู่ในโลกเล็กๆ ของคนที่หลุดจากความจริง พี่สาวของเธอหลงอยู่ในความฝันที่ไม่มีวันกลับมาได้อีก นางเพียงทรุดตัวลงกับพื้น มือกำดินแน่น เธอร้องไห้ เหมือนคนกำลังจมน้ำ ไม่มีเสียง ไม่มีใครได้ยิน เธอกระซิบกับตัวเองเบาๆ พี่แสง ข้าขอโทษ ถ้าย้อนเวลากลับได้ ข้าจะไม่ทำแบบนั้นเลย เสียงของนางเพียงเบาเหมือนลม เธอก้มหน้าร้องไห้ มือขยุ้มดิน กำแน่นราวกับจะขุดเอาความผิดให้ฝังลงไป แล้วจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าเดินมาจากเบื้องหลัง เสียงรองเท้าแตะกระทบพื้น นางเพียงเงยหน้าขึ้นช้าๆ เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินตรงเข้ามา เป็นผู้ชายที่เธอรู้จักดี นั่นก็คือนายสิงห์ พ่อของเด็ก ผัวของพี่สาวเธอนั่นเอง เขาหยุดยืนอยู่ข้างๆ มองนางเพียงที่นั่งน้ำตาอาบหน้า แต่ในใจเขายังไม่รู้อะไรเลย เขาถอนหายใจยาวก่อนจะพูดเสียงเศร้า
แสงไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเพียง พี่ของเองจำใครไม่ได้เลย
นางเพียงกลืนน้ำลาย ก้มหน้าแน่นน้ำตาซึม แต่ไม่กล้าสบตาเขา นางเพียงสะอื้นเบาๆ ปากเธอสั่น มือสั่น หัวใจบอกให้พูดความจริง แต่อีกเสียงในใจก็ร้องว่า อย่า มันจะพังหมด เธอได้แต่นั่งนิ่งเหมือนหิน แม้แต่ขอโทษยังพูดไม่ได้ ความผิดบางครั้งมันไม่ได้ทำร้ายใครตายในทันที แต่มันกัดกินใจไปทีละน้อย ทีละนิด นางเพียงนั่งอยู่ตรงนั้น ข้างคนที่กำลังเจ็บเพราะเธอ แต่เธอไม่กล้าบอกว่าคนที่ขโมยลูกเขาไปคือตัวเธอเอง นางเพียงล้วงมือในผ้าถุง เธอควักเงินก้อนหนึ่งออกมา แม้ไม่มากนัก แต่ก็หนักสำหรับคนยากจน เธอลุกขึ้นยื่นเงินให้นายสิงห์ พี่สิงห์ พี่รับเงินนี่ไปนะ เอาไว้ซื้อยารักษาพี่แสง ไว้เป็นค่าใช้จ่ายเถอะพี่ ข้าอยากช่วยพี่แสงจริงๆ สิงห์พยักหน้ารับเงิน เขาขอบคุณในน้ำใจของเพียง เพียงเห็นแบบนั้น ใจเธอก็ยิ่งเจ็บ เจ็บที่ให้ไม่ใช่แค่เพื่อยารักษา แต่เพื่อเงินที่เธอคิดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกับบาปที่ทำไป
ในหัวมีเสียงหนึ่งบอกว่าชำระล้าง แต่เธอกลัวจะพูดคำนี้ออกมา เธอไม่อาจเอ่ยความจริงได้ ไม่กล้าทำให้สิงเจ็บเพิ่ม ไม่กล้าทำให้พี่สาวรู้ว่าที่เสียสติ ไม่ได้เป็นเพราะโชคร้าย แต่เพราะน้ำมือของเธอเอง ใจลึกๆ เธอหวังว่าเงินจะบรรเทาได้บ้าง แต่ก็รู้ดีว่าเงินไม่เคยล้างบาปได้จริง เมื่อเวลาผ่านไป บ้านหลังใหญ่ยังคงงดงาม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไป คือเด็กน้อยที่เคยอยู่ในอ้อมอกนางสำลี ตอนนี้เขาได้เติบโตเป็นเด็กชายราวๆ5 ขวบ ชื่อของเขาคือภาค เด็กชายผิวเข้ม ผมหยักโศก ดวงตาคมลึก รูปร่างหน้าตาห่างไกลจากสำลีผู้เป็นแม่อยู่มาก จนบ่าวไพร่ในบ้านเริ่มพูดกันเสียงเบา เอ็งว่า คุณชายภาคเนี่ยหน้าตาไปทางนางเพียง มากกว่าท่านหญิงซะอีกนะ เสียงซุบซิบพวกนี้ลอยอยู่ใต้ถุนบ้าน แม้ไม่มีใครกล้าพูดต่อหน้า แต่เสียงเงียบเหล่านั้นดังพอจะไปถึงหูนางสำลี นางสำลีแม้ภายนอกจะยังยิ้มรักลูกเหมือนเดิม แต่ในใจเริ่มสั่นคลอน มองลูกชายทีไรใจมันก็วิววิว ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะสายตาของคนรอบข้างลืมบอกนางว่า เจ้าเด็กคนนี้อาจไม่ใช่ลูกที่ควรอยู่ในบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรก ในขณะเดียวกันท่านเศรษฐีเองก็นึกแปลกใจ ลูกชายที่เขาเชื่อว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขา กลับเติบโตมามีหน้าตาท่าทาง ไปจากเขาและภรรยาอย่างสิ้นเชิง เขาเริ่มรู้สึกว่าบางสิ่งมันไม่ชอบมาพากล และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ วันหนึ่งเศรษฐีพาลูกชายไปเดินตลาด ตั้งใจจะไปซื้อขนมของเล่น เพียงบ่าวไพร่คนสนิทนางสำลีก็เดินตามไปติดๆ ด้วยเหตุผลเดิมๆ ว่าดูแลคุณหนู เด็กชายภาคเดินเล่นเพลินอยู่กลางถนนดินแดงในตลาด ในมือถือขนมสายไหม อีกมือลากเศรษฐีไว้แน่น ผู้คนเดินสวนกันไปมา ท่ามกลางเสียงจอแจ มีเสียงหนึ่งแหวกอากาศดังขึ้นจนน่าขนลุก ลูก ลูกของแม่ นั่นลูกของแม่ คนทั้งตลาดหันมามอง เสียงนั้นแหบแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จนใครที่ได้ยินก็ขนลุก นางแสงหญิงผมฟูกำลังพุ่งตัวเข้าหาเด็กชายภาค นายสิงห์พยายามรั้งเมียไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอเอาแรงมาจากไหน แสงพุ่งตัวมารัดเด็กชายเอาไว้แน่น ลูบหัวเด็กเบาๆ ร้องไห้สะอึกสะอื้นพูดคำเดิมซ้ำๆ ลูก ลูกแม่ แม่อยู่นี่แล้วนะ เจ้าอย่าทิ้งแม่ไปอีกนะ เด็กน้อยตกใจร้องไห้ เศรษฐีพยายามดึงลูกกลับมาขณะเดียวกัน สิงห์ก็ช่วยแยกภรรยาของตนเองออก ทั้งสองฝ่ายต่างงงและวุ่นวายไปหมด จะมีก็แต่เพียงที่ตกใจจนน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แต่แล้วจู่ๆเศรษฐีก็ชะงักมือในจังหวะหนึ่ง เมื่อหน้าของผู้เป็นแม่เสียสติคนนั้น แนบชิดอยู่กับหน้าเด็กชาย ดวงตาเล็กกับดวงตาผู้หญิงที่ร้องไห้จนตาแดงก่ำ หน้าผากริมฝีปาก แววตาเหมือนกันอย่างกับแกะ เขายืนอึ้งหัวใจเหมือนถูกบีบ มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ เขายืนตัวแข็ง สีหน้าซีดเผือด ทันใดนั้นแม่ค้าก็พูดขึ้น น่าสงสารนางนะ ได้ข่าวว่านางคลอดลูก ลูกก็หายไปในคืนที่คลอด ตั้งแต่วันนั้นนางก็เสียสติเลย
แม่ค้าคนดังกล่าวพูดเบาๆ เสียงไม่ดังมาก แต่ก็พอจะทำให้เศรษฐีได้ยิน เศรษฐีชะงักหันกลับไปมองหน้าแม่ค้าที่พูด แต่ยังไม่ทันจะได้ถามอะไร เสียงของนางเพียงก็ดังแทรกขึ้น
คุณท่านเจ้าคะ รีบกลับเรือนก่อนเถิดเจ้าค่ะ คุณหนูตกใจใหญ่แล้ว
เศรษฐีได้แต่พยักหน้า ก้มลงอุ้มลูกชายก่อนจะหันหลังกลับด้วยสีหน้าเรียบเย็นผิดปกติ ตลอดทางกลับไปที่บ้านไม่มีใครพูดอะไร ภาพหน้าเด็กชายภาคกับภาพหน้าเมียชาวบ้านคนนั้นวนเวียนซ้ำไปมาในหัวเขาอย่างไม่จบไม่สิ้น คำพูดแม่ค้าลูกหายในคืนคลอด เขาหันไปมองเพียง เธอก้มหน้าหลบ มือจับชายผ้าถุงแน่น ไม่สบตาเขาเลยสักนิด ในใจเศรษฐีเริ่มเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆว่า ลูกชายที่เขารักที่สุดอาจไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาเลย ทั้งคืนเศรษฐีเอาแต่นั่งอยู่บนระเบียง ในใจยังคงวนเวียนกับคำถามที่ไม่มีคำตอบ
ถ้าหากเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของเรา แล้วลูกของเราตัวจริงล่ะ อยู่ที่ใด
และแล้วก็ถึงวันนั้น วันนี้ท่านเศรษฐีออกไปทำธุระ แต่ก็ลืมของ จึงได้ย้อนกลับมาใหม่ ในขณะที่เพียงกับนางสำลีกำลังพูดคุยกันอย่างเคร่งเครียด
ท่านหญิงเจ้าคะ ดูท่าทางท่านเศรษฐีกำลังจะแคลงใจ วันก่อนคุณหนูภาคได้เจอกับแม่ที่แท้จริงของเขาแล้วนะเจ้าคะ
นางสำลีทำหน้าตกใจ
เอ็งพูดจริงหรือ แล้วพี่สาวเอ็งจำลูกได้ยังไง ไหนเอ็งบอกว่านางเสียสติไปแล้ว
จำได้เจ้าค่ะ บ่าวไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่สัญชาตญาณของคนเป็นแม่ นางร้องไห้แทบบ้าคลั่งเลยนะเจ้าค่ะ
นางสำลีรีบกวาดตามองรอบๆ กลัวว่าใครจะได้ยิน
เอ็งอย่าเที่ยวปริปากพูดเด็ดขาดเข้าใจไหม
ทันใดนั้น
เอ็งว่ายังไงนะสำลี นี่เอ็งให้นางเพียงไปขโมยลูกคนอื่นมาอย่างนั้นหรือ
เพียงหน้าถอดสีทรุดตัวลงกับพื้นทันที นางสำลีตกใจจนตัวสั่นริมฝีปากสั่น
บาปแท้ๆ เอ็งทำอย่างนี้ได้ยังไง
เสียงเศรษฐีคำราม เพียงกับสำลีต่างพากันทรุดตัวลงกับพื้น ก้มหน้าร้องไห้ น้ำตาไหลพราก แต่ไม่มีเสียงใดจะกลบเกลื่อนความโกรธของผู้ชายคนนี้ได้อีกแล้ว
เอ็งเป็นเมียข้า แล้วเอ็งก็หลอกข้า เอ็งขโมยลูกคนอื่นมาโดยไม่คิดถึงหัวอกแม่ จิตใจเอ็งมาทำด้วยอะไร
จากนั้นเขาก็หันไปชี้หน้านางเพียง
ส่วนเอ็งมันใจดำยิ่งกว่าหมาด้วยซ้ำ เอ็งหักหลังข้าไปขโมยลูกสาวของพี่ตัวเอง แล้วมาแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ็งทำร้ายหัวใจคนเป็นแม่ทั้งเป็น
แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคิดจะได้ยินก็ดังขึ้น
ออกไปให้พ้น ข้าไม่อยากเห็นหน้าเอ็งทั้งสองคนอีก ออกไปจากเรือนนี้ อย่าหวังว่าจะได้แม้แต่ข้าวสารเม็ดเดียวติดตัวไป
นางสำลีสะอื้นกอดขาเศรษฐี
ท่านพี่ ได้โปรดเถิดเจ้าค่ะ ข้าผิดไปแล้ว ข้าแค่กลัวท่านจะทิ้งข้าไป กลัวอย่างนั้นหรือ แล้วเอ็งคิดไหมว่า ผู้หญิงที่เสียลูกไป เขากลัวกว่าเอ็งกี่เท่า ฮะ
เศรษฐีชี้ไปทางประตู
ออกไปให้พ้น ออกไปจากหมู่บ้านนี้ซะ ถ้าข้าเห็นอีก อย่าหาว่าข้าใจร้าย
สองคนนั้นร่ำไห้ ทั้งอ้อนวอนขอขมา แต่เศรษฐีไม่สนไม่พูดต่อ ไม่แม้แต่จะมองหน้า สุดท้ายเพียงกับสำลีก็เดินออกจากเรือนตัวเปล่า บ่าวไพร่พากันยืนมอง ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก พวกนางเดินจากไป ภายใต้สายตาที่เหยียดหยาม บาปเมื่อถึงเวลามันย้อนกลับมาฟาดเอาเอง คำโกหกไม่อาจซ่อนความจริงตลอดไปได้ หลังจากความจริงถูกเปิดเผย และผู้ที่กระทำความผิดได้รับผลการกระทำนั้น เศรษฐีมองลูกชายตัวน้อยที่วิ่งเล่นอยู่ในสวน หัวเราะสดใส ราวกับไม่มีอะไรเปลี่ยนไป แต่หัวใจของเขาทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว
เขาไม่ใช่ลูกของข้า แต่เขาคือลูกของใครบางคน ใครคนที่ร้องไห้ทุกคืน ใครบางคนที่เสียสติเพราะว่าถูกพรากลูก สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไป
และแล้วเศรษฐีตัดสินใจทำสิ่งที่ยากที่สุดแต่ถูกต้อง เขาพาเด็กชายออกจากเรือน มุ่งหน้าไปยังบ้านเก่าที่เขาเคยเห็นผู้หญิงเสียสติไม่ดี ร้องไห้เรียกลูก เมื่อไปถึง แสงเธอก็หันมาเห็นชายแปลกหน้ากับเด็กคนหนึ่ง และแล้วแววตาที่เคยเลื่อนลอยของเธอกลับมีแสงสว่างขึ้นในวินาทีนั้น
ลูก ลูกกลับมาหาแม่แล้ว
เด็กชายยืนเงียบ แต่เหมือนมีบางอย่างในตัวเขารู้ว่า อ้อมกอดนี้อบอุ่นที่สุด ท่านเศรษฐีบอกกับลูกชาย
ไปกอดแม่เจ้าสิ ผู้หญิงคนนี้คือแม่แท้ๆของลูกเอง วันหนึ่งลูกจะเข้าใจ
และเขาก็ยื่นมือเล็กๆ ไปจับที่หน้าแม่ไว้แน่น แล้วซบที่อกของแสงเบาๆ เศรษฐีมองภาพนั้น ไม่มีถ้อยคำใดหลุดออกจากปาก มีเพียงน้ำตาที่ไหลโดยไม่รู้ตัว จากนั้นเขาก็วางหีบเงินลงตรงหน้า
นี่คือสิ่งที่ข้าพอจะทำได้ แม้จะไม่อาจทดแทน5 ปีที่เองกับเมียต้องทนอยู่กับความทุกข์ใจ แต่ข้าอยากให้เองกับเมียและลูกได้เริ่มต้นชีวิตใหม่
ไม่นานต่อมา เขายังส่งคนมารับแสงไปรักษาในเมืองหลวง ด้วยหมอดีและยาดีที่สุด ภายในไม่กี่เดือน แสงก็กลับมาเป็นแสงคนเดิม หญิงสาวผู้เข้มแข็งที่เคยสูญเสียไปจากโลกนี้เมื่อ5 ปีที่แล้ว ครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน บาปอาจใหญ่แต่หัวใจที่ยอมรับผิดและชดใช้ ย่อมยิ่งใหญ่กว่า